สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ คิดไปไกลtravel พามาชิมอาหารที่ร้านหนองบัวซีฟู้ดกันค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นตำนานอาหารทะเลอยู่บนเกาะช้าง ซึ่งเปิดมานานแล้วกว่า ยี่สิบ ปีเลยค่ะ ซึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ จะเป็นโฉมใหม่ของร้านหนองบัวซีฟู้ดกันจ้า ร้านนี้นะคะ บรรยากาศดีกันมากๆเลยค่ะ มีมุมให้เราได้เลือกถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลย แถมเมนูอาหารที่นี่นะคะ ก็อร่อยถูกปากกันมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดปลาหมึกไข่เค็ม ยำสี่สหาย หอยเชลล์ผัดกระเทียม ข้าวผัดสับปะรด ยำเห็ดทอด ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน และของหวานตบท้ายกล้วยทอดกันจ้า ที่นี่นะคะนอกจากจะมีอาหารทั้งวันแล้ว ตอนเช้ายังมีคาเฟ่บนชั้นสองกันอีกด้วยค่ะ วิวสวยตกแต่งกันน่ารักมากๆเลยค่ะ สายถ่ายรูปต้องแวะมากันแล้วจ้า ใครที่เคยได้มาสัมผัสกันแล้วนะคะ จะต้องอยากมากันอีกรอบแน่ๆเลยค่ะ ถ้ายังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิดไปไกลtravel กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า